ที่แลนมาอยู่เถอะอยู่ใต้พี่บัด
อย่าปากดิ
โอ้ยเอาละคอยปวดแขน
ฟ้าวท่านแล้วอยู่
มันเอาแบบไม่ไหม้ใช่ละขวดมึงใช้น้ำเท่านี้พ่อบ่
อืม
ใส่อีก มันน้อยโพด
เขาจะบอกวิธีเขานำบอกอ่อนดี
เอายกออก
เออบอก
อ๋อ
ยกออกเติม
ฮอด
ไม่ได้บอกเลยดิเออเดี๋ยวอยู่พวกสมัครผมหลากหลาย
ถ่าน
เอาทานมันไปเอาเร็ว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 
เอาไอ้ผมเซลมัน
บอกบอก
นะพวกสมัครผมมันหลากหลาย
ใกล้สิสุกแล้ว
มึงอยู่เรื่องถึงดัง
ไอ้พวกเป็นของกล่องอ่ะตอนแรกกูเจ้ากับยุบเด้อยุบแรกอะยุบแรกอะยุบแต่ก็ว่าง มันเป็นผู้ใดผู้หูกับบ้างไงเด้ออันแรกยุบก่อนเด้อครับ เด้อยุบทานก่อนไปก็ไปฮอนเล็กน้อยแต่ว่าบ่ต้องตื่นเต้นมัน มันเป็นประกายของไฟโอ้โหสอน
ทำไมจังหวะเนาะ
เออเด้อนิดหน่อยหกปีเฮ็ดขึ้นไปได้
เติมมา
เอา
จักสิได้กินบ่ติ
กติกาเดิมนิดหน่อยหกปีขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เติมถ่านสามรอบแล้วจักสิได้กินบ่ติ
ได้ครับได้
มันบ่ได้ก็ยอมนะ
มันมีสองแผน ผม
บ่เลยเนาะ
เออ
ใส่ถ่านรอบนี้บ่ได้กินคือปิ้งวะ
ผมบ่แนะนำ ผมบ่แนะนำเอาเจ้ายิงโขเร็วๆดิ
โอ๊ย
ฟอดกันได้
เฮ็ดแนวบ่เคยเฮ็ดน้อ
โยนเดียว เดี๋ยวไปอันนี้มันไรนี่
วันนี้ดีง่ายเนาะ
เออเห็นว่าเปิดบ้านโอ้แสบแสบแสบเศร้าทรมานดีผมบอกออกไอ้ผมต้มทั้งบ้านนี่ตอนนี้เลย
หิวเขาเลย
เอ็น
ผมลองแล้วบ่แม่นของง่ายวะ
ทำไมป่วยขากินของกระต่ายนอนโทษนะบอกอยู่อยู่
โอ้ยไก่เถอะวะ
หยอดแสงหยอดแสง
หมอมันน้ำผมนะครับ
หมอบ่หนาเดี๋ยวมันเดือดแล้วนี่ เอางุ้มไว้งุ้มไว้ใช้เติมทานกินเลยนี่
อ่ะ เปิด
ขอบคุณคณะคณะกรรมการที่มาถึง
นี่ก็ยังบ่สุกอีก
มันอันนี้
สุกแล้ว
สุกยังมันบ่แห้งสรุปแล้วคือมันบ่แห้ง
แข็งอยู่
เพราะว่าไก่มันเย็นไงมันก็ต้องเป็นจั่งซี้แหน่จักหน่อย สรุปสุก
โอ้ยังแดงยังแดงอยู่ยังแดงอยู่คอมัน
สุกหรือบ่สุก
เป็นถ้วยไอ้เป็นถ้วยจบเลยนี่
เออ แม่น
เป็นถ้วยใส่ถ้วยเขาใส่แต่ก่อนนะ
อือ เปลี่ยนหม้อใหม่หม้อมันบานเกิน
บ่ใส่เฮาปิ้งเอาเลย
โอ้ย
ไปไปเอาออก
กลายเป็น
อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อโอปสำเร็จปิ้งครับผม
กลายเป็นไก่ปิ้ง
เออเดี๋ยวขึ้น
คำแนะนำและคำเตือน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาแล้ว
อบ โอปสำเร็จปิ้งครับผม
พี่อย่างเดียวครับเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วทานก็เริ่มแห้งเลยเดี๋ยวนี้
การเฮ็ดหรือการวางแผนต้องมีแผนหนึ่งและแผนสอง
ผ่าน ผ่านเบิดสามถุงแล้ว
เอาเอาขึ้นหน่อย
ฮ้อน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 
เออขึ้นดูขึ้นนี่ เอายกนี่ นี่ตั้งพูด
เอาเร็วพูด
จับจับไก่จับไก่ไก่ตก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 
เร็วครับเร็ว เขาเอินมัน
บานี้อุ้มไก่ขึ้น
ปิ้งกับ
สรุปแล้วต้องปิ้ง
แสบเลยวะ
ปิ้งมึงไปยังอีก
แสบเลยบางที
โอ้ยน้ำมันร้อนเนาะ
โอ้ยโกสิกินน้ำซุป
สำหรับสำหรับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้ออบบ่สำเร็จปิ้งครับ ซื้อทานหลายกว่าไก่
ผิดพลาดทางเทคนิค
ปิ้งครับ ปิ้งนี่อืม
เพราะมันรุ่นแอบแอบ
โป้ง ทอดแอบดิให้เพื่อนลินบอกฮักหลี
บอกไปถึงว่า
แต่ว่าเอาภาษาอะไรเออยังรักดีหรือว่ายังซ่อนแอบบอกหรือว่ารักดี
เขาลักลี่บ่แม่นเอิ้น
เออรักดีมาผมเออรักดีเด้
บ่จักคือกันว่าจำบ่ได้
โอ้โหอันนี้รักกินเลยนี่รักกินหิวแห้งหิวแห้งแล้ว
โอ้พี่มันจะเป็นแห้งๆ
ยังจุ่มจุ่ม
รสชาติพวกขี้เล่รสชาติดีมากเลย
รสชาติดีแต่สุดอยู่ปิ้ง หอมบ่
อืม
หอมเครื่องเทศเนาะหอมตะไคร้
อืมหอมไปเลยหอมหอมหนึ่งอย่างเอยต้มใช่ไหมบุลี่
เออ
พ่อแม่ไอกินว่า.